สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Headline นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบกับคุณสิริพร แจ่มบุรี และดิฉันนฤดี ฤดีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะก็ยังคงติดตามเรื่องของการปรับครม.มาสู่ครม.ชุดประยุทธ์สามนะคะเรียกกันง่ายๆค่ะตอนนี้เองค่ะก็มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วซึ่งก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกาศเรื่องให้รัฐมนตรีนั้นพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรีซึ่งมีใจความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศลงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และประกาศครั้งสุดท้ายลงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บัดนี้เองทางนายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรปรับปรุงรัฐมนตรีบางตำแหน่งเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดินอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รัฐมนตรีนั้นพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรีสำหรับรัฐมนตรีที่แต่งตั้งใหม่มีดังนี้ค่ะ
ค่ะก็เป็นไปตามโผที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะ อย่างพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจันตองนะคะ ก็โยกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสเป็นรองนายกรัฐมนตรีค่ะ คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์มาเป็นรองนายกรัฐมนตรี คุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์นะคะ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณดอนปรมัตถ์วินัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะนะคะ ย้ายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ขึ้นจากรัฐมนตรีช่วยมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ และมีคุณออมสินชีวพฤกษ์นะคะ มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณอุตมะสาวนายนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ แล้วก็พลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์นะคะ ก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คุณอภิรดีตันตราภรณ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุวิทย์เมสินทรีย์ค่ะก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พลเอกสิริชัยดิษฐกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณปิยะสกลสกลสัตยาธรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคุณอัชกาศรีบุญเรืองนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะและคุณอัชกาเองเนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าได้รับการทาบทามจากคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ให้เข้ามาร่วมครม.ประยุทธ์สามโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นไปตามโผที่เราได้มีการบอกกันไปตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือการสานต่องานที่ชุดเศรษฐกิจชุดเก่าเนี่ยได้ทำไว้แล้วและอีกงานสำคัญก็คือการเรียกคืนความเชื่อมั่นให้กับทั้งนักลงทุนและนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศทั้งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์จากเหตุราชประสงค์รวมถึงเหตุการณ์โดยภาพรวมก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจไทยต่างๆนานาเหล่านี้นะคะชุดใหม่ก็ต้องทำงานกันอย่างเข้มข้นทีเดียวค่ะดรีมทีมชุดนี้ค่ะก็เป็นความหวังใหม่นะคะของทางด้านภาคเอกชนค่ะซึ่งตอนนี้ก็พยายามที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นเดินหน้าไปได้อย่างคล่องตัวเพิ่มมากขึ้นโดยเอกชนเองก็มีการชี้นะคะบอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
Dream Team เศรษฐกิจชุดใหม่นี้ก็มองว่าไม่ได้ค่อยต่างจากชุดเดิมแต่ก็สามารถสร้างความหวังให้กับประชาชนด้วยการช่วยฟื้นเศรษฐกิจให้กำลังใจค่ะบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายฝากความหวังประคับประคองให้เศรษฐกิจไทยนั้นออกมาในรูปแบบที่ดีขึ้นเร่งอัดเงินลงไปในส่วนของรากหญ้านะคะบรรเทาผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงไปยอมรับค่ะว่าผลกระทบจากเหตุระเบิดที่ราชประสงค์นั้นสร้างความไม่มั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
ค่ะ
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะท่านทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปรับครม.ซึ่งรายชื่อก็อย่างที่บอกไว้ค่ะเป็นไปตามโผที่มีการรายงานข่าวกันมาก่อนหน้านี้ในการปรับทีมเศรษฐกิจโดยมีคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เข้ามาดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีดูแลงานด้านเศรษฐกิจแทนทีมงานของหม่อมราชวงศ์ปรียาธรเทวกุลและมีทีมรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจอื่นๆที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้ว กระทรวงสำคัญสำคัญทางเศรษฐกิจค่ะก็อย่างที่บอกกันไปนะคะคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณอภิรดีตันตราภรณ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอัชกาศรีบุญเรืองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมรวมถึงคุณอุตตมะสาวนายนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ค่ะก็ดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยนะคะคุณประมลสุธีวงศ์ประธานองค์กรต่อต้านการคอร์รัปชันประเทศไทยบอกเลยนะคะว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็เห็นว่าทีมเศรษฐกิจไม่แตกต่างจากชุดเดิมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็รายชื่ออย่างคุณสมคิดก็เป็นที่ปรึกษาคสช.แล้วก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าก็ให้คำปรึกษาในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจมาโดยตลอดนะคะเพราะคุณประมลก็เลยมองว่าจริงๆทั้งสองทีมก็คือทีมเก่าแล้วก็ทีมใหม่เนี่ยเขาทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
และการที่ภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้นทันใดคงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกไปว่าบ้านเรานั้นต้องประสบกับเหตุหลายเรื่องนะคะ ปัญหาการเมืองรวมถึงสถานการณ์ล่าสุดด้วย ดังนั้นสิ่งที่ครม.ชุดใหม่ต้องทำก็คือประคับประคองให้เศรษฐกิจให้สถานการณ์ดีขึ้น และให้มีเม็ดเงินสู่ประชาชนระดับรากหญ้าเพื่อบรรเทาผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวไปฟังเสียงของคุณประมวลสุธีวงศ์ค่ะ
คือ การปรับครม.ใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปตามกระแสของของความต้องการนะฮะ ส่วนทีมงานที่เข้ามาเนี่ย เท่าที่ผมดูถ้าเป็นทีมงานเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าความคิดความอ่านเนี่ยคงไม่ได้แตกต่างไปกว่าที่ที่ทีมงานเดิมมากมายนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่อยู่ใน <coughs> ผมเข้าใจว่าจะอยู่ในการทำงานร่วมกันมาบางส่วนอยู่แล้ว นี่ความคาดหวังผมว่ามันเป็นความคาดหวังของประชาชนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ผมคิดว่าเราต้องเราต้องมี มีความเข้าใจว่าสภาวะของประเทศไทยเนี่ยนะฮะที่เราบอบช้ำมามากหลายปีเนี่ยจะให้ฟื้นทันทีทันใดเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องง่าย และในเวลาเดียวกันขณะนี้ภาวะโลกเองก็ไม่เอื้ออำนวยนะฮะสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ก็คือพยายามประคองสถานะให้ดีแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาทางให้เงินที่เข้าสู่ถึงคนที่อยู่ในรากหญ้าเนี่ยได้มากขึ้นและรวดเร็วขึ้นเพื่อที่ว่าความเดือดร้อนเนี่ยจะได้บรรเทาลงครับ
ในแง่ของด้านต่างประเทศล่ะคะท่านมองยังไงบ้างคะถ้า
คือต่างประเทศเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนรัฐมนตรี ต่างประเทศเป็น เป็นผู้ชำนาญการทางด้านการทูตนะฮะ ผมคาดว่าน่าจะดีขึ้น เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการที่จะเข้าพบคุยกันเนี่ยก็คงจะไม่อีหลักอีเหลือเออนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นทหารเนี่ยหลายประเทศก็ยังตั้งเป็น เป็นเงื่อนไขว่าเขาอาจจะไม่อยากคุยด้วย แต่ว่าการทูตของเราในตอนนี้เนี่ยมันต้องทำทั้งหลายรอบด้านนะฮะทั้งทางตรงทั้งทางอ้อม แล้วก็ทั้งข้างหน้าและทั้งข้างหลังเพราะว่าเราไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการสื่อแล้วเป็นเป็นเรื่องออกมาทางสาธารณะตลอดไปหลายๆเรื่องเนี่ยประสบความสำเร็จได้ถ้าเผื่อว่าเราทำงานกันในเบื้องหลังนะฮะ
นะคะก็เป็นความคิดเห็นค่ะจากทางด้านคุณประมลสุธีวงศ์ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านก็ได้กล่าวถึงเหมือนกันคือเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ราชประสงค์นะคะยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เหนือความคาดหมายค่ะแต่ว่ายังไม่รู้สาเหตุเชื่อว่าคนไทยนั้นมีวิสัยไม่ทำลายผู้บริสุทธิ์หวังให้ทางการนั้นหาผู้กระทำผิดมาลงโทษโดยเร็วและเห็นว่าเหตุการณ์นี้นะคะจะเป็นจุดที่หล่อหลอมให้คนไทยไม่ทะเลาะกันกลับมามีความรักสามัคคีกันเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นภัยคุกคามที่มีความรุนแรงและอาจเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ค่ะมาดูความเห็นของคุณสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบ้างนะคะคุณสุพันธ์นี่บอกเลยว่าภาคเอกชนค่อนข้างจะตั้งความหวังเอาไว้กับคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์และก็ทีมเศรษฐกิจของท่านนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ คุณสมคิดเนี่ยพยายามที่จะเสนอให้รัฐบาลแก้ไขเรื่องของปัญหาสภาพคล่องของ เอส เอ็ม อี มาโดยตลอด แสดงว่าคุณสมคิดนั้นมองเห็นปัญหาและวิธีการแก้ไข เพราะว่า เอส เอ็ม อี คือการจ้างงานระดับรากหญ้ากระจายการตั้งกิจการทั่วประเทศ ถ้าหากว่ากระตุ้นหรือทำให้ เอส เอ็ม อี มีการลงทุน การจ้างงานก็จะเกิดขึ้นตามมาเม็ดเงินในระดับรากหญ้าก็จะมีการหมุนเวียน เกิดการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับสู่ภาวะปกติในอีกระยะเวลาใดนั้น คุณสุพันธ์บอกว่าก็คงจะต้องให้ระยะเวลากับทีมของคุณสมคิดได้ทำงานสักระยะหนึ่งก่อนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทางด้านของรองประธานหอการค้าไทยบ้างค่ะคุณพจน์อร่ามวัฒนานนท์ก็พูดถึงเรื่องราวของสงครามค่าเงิน ซึ่งเกิดขึ้นในภูมิภาคทั้งเรื่องของการลดค่าเงินหยวน การลดค่าเงินดองค่ะ รวมถึงเรื่องของการที่เราต้องแก้ไขปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมายเรื่องของเทียร์สามเรื่องของแรงงานต่างๆนะคะ ก็ได้กล่าวบอกว่าการปรับครม.ชุดใหม่ สิ่งที่อยากฝากให้ครม.ชุดใหม่นั้นเข้ามาแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือ เรื่องของนโยบายทางการเงินนี่แหละค่ะ เนื่องจากว่าขณะนี้เองหลายประเทศเขาก็แข่งขันกันส่งออก โดยใช้เรื่องของสงครามค่าเงินเข้ามาเป็นอาวุธทำให้ค่าเงินในภูมิภาคขณะนี้ไม่มีเสถียรภาพนะคะ ซึ่งในส่วนของประเทศไทยเองจะต้องดูแลให้เงินบาทนั้นมีอัตราที่เหมาะสมกับการส่งออกให้มากที่สุด ส่วนเรื่องของการแก้ไขการทำประมงที่ผิดกฎหมายหรือว่า ไอ ยู ยู แล้วก็เทียร์สามที่ผ่านมาค่อนข้างดำเนินการได้ดีแล้ว แต่ควรมีการจัดตั้งไทยทีมที่ไม่ได้มีการสังกัดกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งคือเป็นคนนอกเลยล่ะค่ะ เข้ามาจัดรูปแบบเป็นกระบวนการการชี้แจงการแก้ต่าง หรือว่าตอบโต้ข้อกล่าวหาจากทางต่างชาติ
ค่ะ
ในส่วนของคุณนพพรเทพสิทธาประธานสภาผู้ขนส่งทางเรือแห่งประเทศไทยค่ะ พูดถึงเรื่องของการปรับครม.ชุดใหม่บอกว่าน่าจะดีกว่าเดิมนะคะ เนื่องจากว่ายุทธศาสตร์การทำงานและก็แผนงานที่ท่านนายกนั้นวางไว้ตั้งแต่แรกเมื่อปีก่อน ที่เป็นการบริหารงานในรูปแบบปกติเมื่อมาถึงขณะนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว อย่างเช่นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจโลกที่ก็แย่ลงไป ปัญหา ไอ ซี เอ โอ นะคะ ปัญหาเทียสามปัญหาอุยกูร์ เรื่องนี้ค่ะ ก็จำเป็นที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์การทำงานให้ออกมาเป็นรูปแบบใหม่ที่เท่าทันกับสถานการณ์ด้วย
ค่ะปิดท้ายกันที่คุณกิติพัฒนพงศ์พิบูลนะคะ ประธานสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะคะ ก็มองว่าจริงๆแล้วครม.ชุดเก่านั้น ก็คงน่าจะสารงานต่อจากชุดใหม่ได้ไม่ยากนะคะ เพราะหากไปพิจารณากันเป็นรายบุคคลแล้วเนี่ยพบว่าคุณสมบัติของทีมเก่ากับทีมใหม่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ โดยอยากให้มีการสานต่อโครงสร้างพื้นฐานโครงข่ายคมนาคม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการวางรากฐานประเทศส่วนจะมีการออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่น่าจะทำได้นะคะ เพราะว่าไทยมีฐานะการเงินการคลังที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง เพียงแต่มองว่าอาจจะเป็นมาตรการเดิมๆ แต่ว่ามีการเปลี่ยนชื่อใหม่เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งภาคเอกชนแล้วเท่าที่ซาวเสียงหรือฟังเสียงแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มองทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ในแง่ของการคาดหวังพอสมควรนะคะว่าชุดนี้เข้ามานั้นน่าจะช่วยกระตุ้นหรือแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศที่อยู่ในภาวะชะลอตัวอยู่นั้นให้สามารถกระเตื้องกลับขึ้นมาได้แต่ก็ต้องรอดูระยะเวลาด้วยนะคะสามเดือน
ค่ะ อืม
หกเดือนหนึ่งปีมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือไม่มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเป็นมาตรการเก่าหรือเป็นมาตรการใหม่ออกมาแล้วมันทำให้เห็นผลชัดเจนหรือไม่ด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะเครื่องจักรของเศรษฐกิจไทยในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแต่ละตัวนั้นไม่ค่อยจะมีแรงในการต่อสู้สักเท่าไหร่นักชุดนี้แหละค่ะจำเป็นจะต้องมาผลักดันโดยเฉพาะเรื่องของการส่งออกแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของเครื่องจักรที่ยังคงเดินอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากเหตุเกิดที่ราชประสงค์ในยุคประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนชาวฮ่องกงเนี่ยเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะแล้วก็เขาก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บเป็นชาวจีนแล้วก็ชาวฮ่องกงด้วยก็เลยจะไปจับตามองในส่วนของสามวันค่ะหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดจากแยกราชประสงค์แล้วเกิดขึ้นในส่วนของภาพการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างโดยตอนนี้เองก็ต้องเร่งฟื้นความเชื่อมั่นนะคะการท่องเที่ยวผ่านทางเอเย่นทัวร์จีนบอกว่าสามวันหลังเกิดเหตุระเบิดยังเดินทางเข้าไทยตามปกติค่ะจับตากัน
ค่ะ
ห้าถึงหก วันจากนี้จะเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นส่วนฮ่องกงเองเขาก็แห่ยกเลิกนะคะหลังจากทางด้านของฮ่องกงเขาประกาศเตือนระดับสีแดงคุณรณรงค์ชีวินสิริอำนวยนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีนเปิดเผยว่าเหตุระเบิดที่ราชประสงค์นั้นส่งผลสะเทือนจิตใจนักท่องเที่ยวและทำให้มีการยกเลิกการเดินทางเข้ามาไทยบ้างค่ะแต่จากการให้สมาชิกบริษัททัวร์สองร้อยรายส่งรายงานนักท่องเที่ยวจีนเข้าออกต่อเนื่องมาสามวันติดต่อกันนับตั้งแต่เกิดเหตุระเบิดพบว่ายังคงมีชาวจีนนะคะเดินทางผ่านทัวร์เข้ามาราว สี่พัน ถึง ห้าพัน คนต่อวันใกล้เคียงกับระดับปกติ เนื่องจากส่วนใหญ่ตัดสินใจเดินทางไว้ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุกันอยู่แล้วอย่างไรก็ตามค่ะต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าจะเห็นอัตราที่ลดลงชัดเจนในช่วง ห้าถึงหก วันหลังจากเกิดสถานการณ์โดยความจำเป็นเร่งด่วนขณะนี้แน่นอนค่ะคือการเร่งฟื้นฟูความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวจึงให้เอเย่นทุกรายพยายามชี้แจงกับลูกค้าอย่างใกล้ชิดค่ะ
แต่ว่าตลาดจีนเนี่ยนะคะต้องบอกว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการเดินทางผ่านทัวร์นะคะไม่ค่อยจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวด้วยตัวเองสักเท่าไหร่ต่างกับฮ่องกงนะคะและฮ่องกงนั้นก็มีการประกาศเตือนการเดินทางเข้าไทยในระดับสีแดงก็คือระดับสูงสุดนั้นคุณแดนนี่ยูประธานสมาคมการค้าไทยฮ่องกงเนี่ยนะคะยอมรับว่าการออกมาประกาศเตือนในระดับสีแดงนั้นก็ทำให้นักท่องเที่ยวฮ่องกงนั้นยกเลิกการเดินทางมายังไทยค่อนข้างมากนะ
อืม ค่ะ
คาดว่าผลกระทบเนี่ยจะเห็นได้ชัดก็คือถัดจากนี้ไป หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะจะเห็นได้จากสายการบินและโรงแรมที่เกี่ยวข้องในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนั้นจะต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินและห้องพัก ขณะเดียวกันก็ทำเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะก็ทำให้มุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อประเทศไทยนั้นอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างโดยเฉพาะในแง่ของความปลอดภัยนะคะความเชื่อมั่นในด้านนี้อาจจะลดน้อยลงค่ะโดยคุณเจริญวังอนานนท์นะคะนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือแอตตานั้นตอนนี้ยอมรับเช่นเดียวกันนะคะว่ามียอดยกเลิกทัวร์จากฮ่องกงเข้ามามากแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมตัวเลขที่จะชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยตลาดฮ่องกงที่เดินทางผ่านทัวร์เนี่ยมีสัดส่วนไม่มากแต่จากยอดรวมของนักท่องเที่ยวฮ่องกงเนี่ยนะคะประมาณ
ค่ะ
สี่แสน คนในปีที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าเป็นการเดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวเองมากกว่าเพราะว่าผ่านทัวร์เนี่ยเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ค่ะ
และสาเหตุที่ทำให้ชาวฮ่องกงไม่เดินทางหรือยกเลิกหรือ cancel การเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยนั้นเป็นเพราะว่าเมื่อมีการประกาศเตือนระดับสีแดงแล้วประกันภัยเขาไม่ครอบคลุมภายใต้การประกาศเตือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ชาวฮ่องกงนั้นไม่กล้าที่จะเดินทางมาเที่ยวค่ะแล้วก็รัฐบาลฮ่องกงก็ยกระดับขึ้นมาเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
นะคะมาตรการรักษาความปลอดภัยของคนไทยค่ะของรัฐบาลไทยเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการเรียกคืนความเชื่อมั่นนะคะให้กับประชาชนชาวทั้งจีนทั้งฮ่องกงรวมถึงทั่วประเทศ
ค่ะ
ทั่วโลก คือจำเป็นมากที่ต้องบอกเขาว่าประเทศไทยเนี่ยดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีก็ต้องให้ทางด้านของเอเย่นต่างๆนี่แหละค่ะเป็นกระบอกเสียงให้ไปบอกผ่านนะคะว่าตอนนี้เหตุการณ์ในไทยนั้นสงบลงเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องรอดูรัฐบาลด้วยนะคะว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความเชื่อมั่นนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงของการลงทุนในติดปีกการลงทุนค่ะ
ค่ะ